ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้กล้อง Action Cam มาเป็นเวลานานแล้วใช่ไหมกล้องตัวนี้ก็เปลี่ยนความคิดเห็นในอดีตของผมกับกล้อง Action Cam ไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยเนาะ มีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับที่ดูน่าตื่นเต้น และทำให้ผมรู้สึกสนุกไปกับการใช้งานของเขาได้นะครับ หลังจากที่ผมได้เอาออกไปใช้มาเป็นเวลา 1 เดือนนะครับ ได้ไฟล์ที่น่าประทับใจแล้วก็เอาไปใช้งานต่อได้ แล้วยังเพิ่มสีสันให้กับคอนเทนต์ของเราได้อีกด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผม BankTJ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งานกล้อง Action Cam นะครับ หลังจากที่เมื่อ 7 ปีก่อนผมเคยได้ใช้งานแล้วก็ไม่ได้สนใจใช้งานมาอีกเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมอยู่กับ Insta360 Ace Pro นะครับ ผมได้เอาออกไปใช้งานมาเป็นเวลา 1 เดือนแล้วนะครับ กับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของผมนะครับ กล้องตัวนี้จะมีอะไรที่น่าประทับใจ มีข้อสังเกตอะไร และก็เปลี่ยนความคิดเห็นของผมต่อ Action Cam ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BankBlue ช่องนี้ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย เรื่องแรกที่น่าสนใจสำหรับกล้อง Insta360 Ace Pro ตัวนี้นะครับ เป็น Action Cam ที่ได้รับการ Co-Engineer กับ Leica นี่สังเกตขอบแดงตรงที่หน้าเลนส์นะครับ คือส่วนตัวผมอ่ะก็ชอบเรื่องภาพความคมและก็โทนสีของทาง Leica เองอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ทราบกันเนาะว่า Leica เนี่ยเป็นกล้องและก็เลนส์ที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่ง Insta360 Ace Pro ตัวนี้นะครับ เราได้เลนส์ Super Summarit A นะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.6 นะครับ แล้วก็มีระยะเลนส์เทียบเท่า 16 มิลลิเมตรนะครับ รวมไปถึงมีชิ้นเลนส์ Aspherical ด้วยนะ ซึ่งในตัว Ace Pro ตัวนี้เนี่ย ขนาดเซ็นเซอร์จะเป็น1ส่วน 1.3 นิ้วนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอคุณภาพสูงสุดได้ถึง 8K 24p เลยนะครับ ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นมากเลยนะสำหรับ Action Cam นะครับ และถ่าย 4K ได้สูงสุดถึง 120p สาย Slow Motion เนี่ยต้องชอบแน่ๆ
ไปเลย
นอกจากนี้นะครับยังมีมุมภาพแบบ Action View แล้วก็ Ultra Wide นะครับสองมุมภาพนี้จะเหมาะกับการถ่ายแบบกิจกรรม Action ต่างๆซะมากกว่านะครับ ส่วนตัวของผมนะครับ เดินถ่าย Vlog หรือถ่ายทั่วไปแบบนี้เนี่ยก็จะชอบถ่ายมุม D-Warp นะครับที่ปรับให้ภาพของเราเนี่ยไม่บิดโค้งจนเกินไปนะ และยังได้มุมภาพที่กว้างกำลังพอดีอยู่ด้วยเช่นกันนะ เรื่องถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับ Four State Stabilization Plus นะที่ผมเปิดเพียงแค่ Standard นะครับก็ดีมากแล้วนะครับสำหรับในการถ่าย Vlog ทั่วไปนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังมีระบบ Horizon Lock 45 องศานะให้เลือกใช้งานด้วย และเฟิร์มแวร์ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยเนี่ยในเวอร์ชัน 1.0.51 นะครับทำให้เราสามารถล็อกภาพได้แบบ 360 องศาเลยนะ ที่ก่อนหน้านะครับจะทำได้แค่บางโหมด ตอนนี้โหมดวิดีโอปกติก็จะสามารถทำล็อก 360 องศาได้แล้วนะครับ ที่จับถือหมุนกล้องยังไงก็ตามเนี่ยภาพก็จะตรงตามเส้นระดับน้ำไม่เอียงไม่ล้มแน่นอนนะครับ แต่ภาพทั้งสองแบบนี้นะครับก็จะถูก crop sensor ให้ดูแคบเข้าไปอีกนะครับ มาพูดถึงเรื่องสีของภาพกันบ้างนะครับ ถึงแม้ว่า Insta360 Ace Pro นะครับจะไม่สามารถถ่าย log file ได้แถมยังเป็นแบบ 8 บิตด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเลือกใช้ Color Profile แบบ Flat นะครับ แล้วก็ชดเชยแสงบวก 0.5 นะครับ Sharpness เนี่ยผมก็ปรับให้เป็น Low นะครับ ก็คือผมอยากให้สีภาพมีความตุ่นๆนะครับ ภาพไม่คมจนเกินไป เพราะว่าเราทราบกันดีว่า Action Cam เนี่ยภาพมันจะค่อนข้างคมนะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็อยากให้ภาพติดสว่างขึ้นด้วยนิดนึงนะ และยังสามารถเอามาปรับแต่งเกรดสีได้เนาะ นอกจากนี้เขาก็ใส่ฟิลเตอร์ต่างๆ มาให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้อีกเพียบเลยนะ ที่พิเศษเลยคือถ้าเราถ่ายใต้น้ำมานะครับ เราจะสามารถเลือกเปิด Aqua Vision Filter นะครับ ที่ปรับแต่งสีใต้น้ำเนี่ยให้ดูสมจริงได้นะครับ แบบไม่เทไปทางฟ้าหรือเขียวซะหมดนะ แต่เราต้องใช้แอป Insta360 ในการเลือกปรับด้วยนะครับ และ Ace Pro ตัวนี้นะครับ มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยอยู่ที่ IPX8 นะครับ เราสามารถใช้งานแบบไม่ต้องใส่เคสนะครับ ดำน้ำเล่นน้ำได้ลึกสูงสุดถึง 10 เมตรเลยครับสำหรับใครที่อยากเอาไปถ่ายกิจกรรมที่สวนน้ำมาแบบผมแบบนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าสบาย อีกเรื่องเลยคือฟังก์ชันระบบ Active HDR นะครับที่ก่อนเฟิร์มแวร์ตัวใหม่จะมา ผมเข้าใจว่าสามารถถ่าย HDR ได้เพียงแค่ 30p เท่านั้นนะครับ แต่พออัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่เนี่ยเราจะสามารถเปิด Active HDR ได้ตั้งแต่ 24p ไปจนถึง 30p เลยนะครับ แต่ถ้าสูงกว่านี้เนี่ยระบบนี้ก็จะถูกปิดไปอัตโนมัตินะครับ เหมาะสำหรับใครที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง สภาพแสงที่แตกต่างกันหรือเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ถ่ายย้อนแสงเปิดเงาลดส่วนสว่างเกลี่ยแสงเก็บ dynamic ของภาพให้มาแบบครบๆนะครับ ก็จะถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ ดูจากภาพนี้ที่ผมถ่ายย้อนแสงมาแบบจังๆเลยนะครับ ระหว่างปิดแล้วก็เปิดระบบ Active HDR เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าพอเราเปิด HDR เนี่ยสามารถถ่ายย้อนแสงได้แบบฟ้าไม่ขาวโพลนได้สบาย รวมถึงการถ่ายในรถในช่วงเวลากลางวันนะครับที่สามารถเก็บฟ้าข้างนอกตัวรถเนี่ยมาได้ดีเลย นอกจากนี้นะครับตัวกล้องยังสามารถทำให้เราใช้งาน Clarity Zoom นะครับหรือว่าทำให้เราซูมคูณ 2 นะครับกับ Action Cam ได้แบบไม่ลดคุณภาพของภาพลงอีกด้วยนะ ผมลองซูมแบบคูณ 2 นะครับจากโปรแกรมตัดต่อ แล้วก็มาเทียบกับคูณ 2 ผ่านตัวกล้องมาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะ ถัดมานะครับเราก็ยังอยู่ที่เรื่องภาพนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยมันมีหลายอย่างที่น่าประทับใจเลยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์ว่ากล้อง Action Cam สามารถถ่ายได้ถึงขนาดนี้แล้วนะครับนั่นคือในเรื่องการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับหรือถ่ายตอนกลางคืนด้วย Insta360 Insta360 Ace Pro ตัวนี้เนี่ยในโหมด Pure Video นะครับ ระบบสามารถจัดการภาพและ noise ออกมาได้ดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนถ่ายเนี่ยจะเห็น noise ชัดนะครับ และมีแจ้งเตือนว่าขณะที่เราถ่ายอยู่เนี่ยมันยังไม่ผ่านการลด noise ให้นะ แต่พอถ่ายเสร็จเอาไฟล์ออกมาดูในคอมพิวเตอร์นะครับ noise reduction ทำให้ภาพดูไม่เป็นวุ้นเป็นปืดๆเท่าไหร่นะครับ ดูจากภาพตอนที่ผมติดกล้องอยู่ที่หน้ารถนะครับ ในซอยหมู่บ้านเนี่ย เอาจริงๆนะ คือตอนนั้นนะมืดมากนะทุกคน แต่เขาก็ยังดึงภาพให้สว่างขึ้นมาได้ดีเลยนะ หรือจะเป็นตอนเดิน vlog ที่สยาม
นี่ก็เดินขึ้นบันไดแบบไม่ได้เดินเบา
ตรงนี้คือทดสอบได้ทุกอย่าง
น้ำหนักเท้าเลยนะ ใช่
ทั้งแสงสีเสียง
ถูก ถ้าเพื่อนๆได้ยินนะครับ
กันสั่นถึงแม้ว่าจะปรับได้เพียงแค่ low light stabilization ภาพที่ได้มานะครับ ส่วนตัวผมมองว่าโอเค และทำออกมาได้ดีและใช้งานได้เลย
ให้เห็นไปเลยว่า Pure Video เนี่ย ทำในที่แสงน้อยแล้วก็เรื่องกันสั่นออกมาได้ดี มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เดินขึ้น นะครับ คือ ในช่วงโหมด low light เราสามารถเข้าไปเปิด ตัวกันสั่นแบบ low light ได้นะ แต่ว่าเราไม่สามารถปรับ ระดับ High Standard Low หรือว่าปิดได้นะครับสำหรับกันสั่น
ถัดมาในเรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ นั่นคือเรื่องของหน้าจอขนาดใหญ่ 2.4 นิ้ว ที่เราสามารถ touch screen ได้แบบว่าไหลลื่นติดมือของเราเลย และเรายังสามารถ flip หน้าจอขึ้นมาเซลฟี่เห็นตัวเองได้ชัดแจ๋วอีกด้วยนะ หรือจะถ่ายมุมต่ำต่างๆ ก็พับจอขึ้นมาดูมุมภาพได้สะดวกนะครับ แถมสู้แสงแดดเปรี้ยงๆกลางวันเนี่ยได้ดีเลยนะครับ เรื่องถัดมานะครับนั่นก็คือโหมด Free Frame Video นะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีช่องทางวิดีโอคอนเทนต์หลายๆ แพลตฟอร์มนะครับเห็นหลายๆกล้องตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะ support video ratio ที่สามารถนำวิดีโอไปทำทั้งแนวนอนและก็แนวตั้งได้สะดวก เพราะโหมดนี้นะจะถ่ายด้วยขนาดเต็มเซนเซอร์ขนาด 4:3 ของเขานะครับที่คุณภาพ 4K 24p ไปจนถึงระดับ 60p นะครับที่สามารถเปิดระบบ Active HDR ได้ตั้งแต่ 24-30p นะครับโดยในโหมดนี้นะเราสามารถเลือกเปิดเส้น grid line ให้เราวางตำแหน่งคอนเทนต์หลักของตัวเราให้อยู่ตรงกลางได้นะครับจะสะดวกเวลาที่เพื่อนๆเอาไปตัดต่อวิดีโอที่ใช้หลากหลายขนาดมากๆ ส่วนคุณภาพเสียงไมค์นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลยนะที่ผมส่วนตัวคิดว่า Insta360 Ace Pro นะครับทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมมาไปเดิน vlog ที่เที่ยวที่มีหลายๆ ambient sound นะครับยังเก็บเสียงตัวของผมออกมาได้ดีนะครับแน่นอนว่ามันไม่ดีเท่ากับการที่เราใช้งาน wireless mic นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถซื้ออะแดปเตอร์มาต่อเพิ่มเพื่อเสียบไมค์นอกได้นะครับแต่ผมว่าแค่นี้ก็ดีพอที่จะใช้งานทั่วไปง่ายๆได้แล้วนะครับโดยที่ตัวกล้องจะมีไมค์ถึง 3 จุดมาให้เราใช้งานด้วยกันนั่นคือด้านหน้าใต้เลนส์ด้านข้างใต้ปุ่ม power และด้านบนใกล้ปุ่มชัตเตอร์นะครับเรายังสามารถปรับแต่งไมค์ให้เป็นแบบระบบสเตอริโอรอบตัว Wind Reduction ที่ลดเสียงลมโดยเป็นโหมด default ของเขามาอีกด้วยนะและโหมดสุดท้ายคือ Direct Focus นะครับที่จะโฟกัสเสียงมาจากทางด้านหน้าของตัวกล้องเท่านั้นผมได้ทดสอบคุณภาพเสียงไมค์ในทุกๆโหมดมาให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับ
ไงตรงแยกถนนวิทยุนะครับ ก็ ตอนนี้รถเคลื่อนตัวด้วยนะเป็นแบบนี้ก็อยากได้ยินเสียงเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับไมค์สเตอริโอนะผมถืออยู่ห่างอยู่ประมาณ50 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับแขนไม่ได้ตึงนะ เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว default ก็จะเป็นแบบ wind reduction นะครับ ลดเสียงลมอะไรพวกนี้ มันก็น่าจะมีความแตกต่างกัน ระหว่าง Stereo กับ wind reduction นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางแยกถนนวิทยุนะครับ เป็นยังไงบ้างผมพูดเสียงเต็มนะครับ แล้วก็แขนเนี่ยยื่นออกไปไม่ได้ตึงนะครับโอเค ตอนนี้เราอยู่กับไมค์โหมด Focus Direction นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโหมดนะครับ ก็โหมดสุดท้ายแล้วที่จะมาทดสอบในเรื่องของไมค์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางแยก ถนนวิทยุนะครับนี่ทางด้านหลังนะ
อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้กล้อง Action Cam มาเป็นเวลานานแล้วใช่ไหมมีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับที่ดูน่าตื่นเต้น และทำให้ผมรู้สึกสนุกไปกับการใช้งานของเขาได้นะครับหนึ่งเรื่องเลยนั่นคือเรื่องระบบตัวช่วยอำนวยความสะดวกต่าง ๆ ในการถ่ายทำหรือตัดต่อได้ดีเลยนะครับ ที่ Insta360 Ace Pro นะครับให้มาเพียบและใช้งานได้จริงอย่าง Gesture Control นะครับที่เราสามารถใช้คำสั่งมือสั่งให้กล้องทำงานได้แบบไม่ต้องเอื้อมไปกด เพราะตัวปุ่มชัตเตอร์นะครับก็กดยากอยู่แล้วเนาะกดทีกล้องก็โยกทีนะครับเพียงเรากางมือออกมา 5 นิ้วนะครับก็จะเป็นการบันทึกหรือว่าสั่งหยุดวิดีโอนะครับหรือว่าจะชู 2 นิ้วนะครับเพื่อเป็นการสั่งถ่ายภาพนิ่ง รวมถึงการสั่งถ่ายภาพนิ่งระหว่างถ่ายวิดีโอก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันนะ หรือการใช้คำสั่งเสียง voice control นะครับก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกัน เช่น start recording stop recording shut down camera นอกจากนี้นะครับ ใครที่ถ่ายทำคลิปอยู่แล้วคิดว่า take นี้เนี่ยเราพูดออกมาได้ไม่ดี หรือมีใครเดินตัดหน้ากล้องเข้าเฟรมเรามาแล้วเราไม่อยากได้ ไม่อยากที่จะบันทึกไฟล์ลงไปให้เสียพื้นที่ หรือว่าต้องมาหาลบให้เสียเวลา หรือว่าต้องไปตามหาไฟล์ที่เราโอเค ตอนที่เรา transfer ลงคอมพิวเตอร์ลงไปแล้วเนี่ย ตัวกล้อง Insta360 Ace Pro นะครับมีระบบ Cancel Recording นะครับเพียงแค่เรากดปุ่มชัตเตอร์ค้างไว้นะครับระบบก็จะยกเลิกไฟล์ที่เรากำลังถ่ายทำนั้นไป ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะยังไม่พอเพียงเท่านี้นะครับ เรายังสามารถ pause recording นะครับ หรือว่าหยุดชั่วคราวระหว่างถ่ายทำได้ แล้วมาอัดต่อได้ คืออย่างสมมุติเราต้องการที่จะถ่ายซีน A แล้วไปถ่ายซีน B ต่อเนี่ย ก็เพียงแค่เรากดทัชสกรีนหน้าจอนะครับ ตรงปุ่ม pause นะครับ จบจากซีน A ปุ๊บ เปลี่ยนมุมกล้องมาที่ซีน B แล้วก็กดอัดต่อ เพียงเท่านี้นะครับ กล้องก็จะรวมทั้งซีน A และซีน B ให้ออกมาอยู่ในไฟล์เดียวกันได้เลย และเหนือไปกว่านั้นนะครับ ในตัวกล้องของเรายังมีระบบ AI Highlight Assistant นะครับ ที่ AI จะแนะนำจุดไฮไลท์ของคลิป ให้เราไป process ต่อบนแอปได้อย่างสะดวกอีกด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแอปพลิเคชัน Insta360 นะครับ ให้ฟังก์ชันมาแบบจัดเต็มเพียงเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เข้ากับตัวกล้องก็สามารถสั่งการทำงานตัวกล้อง ปรับแต่งค่าต่างๆ ดาวน์โหลดไฟล์ลงมือถือเป็นแบบแอป Background Downloading ได้อีกด้วยนะครับ คือส่วนตัวผมมองว่าเป็นเรื่องดีเนาะเพราะว่าเราไม่ต้องอยู่หน้าแอปจนกว่าจะโหลดไฟล์เสร็จด้วยนะครับ สามารถออกไปเล่นแอปอื่นได้ พอได้ไฟล์มาก็อัปโหลดขึ้นโซเชียลได้สะดวกนะครับ ที่สำคัญเราสามารถตัดต่อจบออกมาพร้อมเพลง เอฟเฟกต์ Transition Text ต่างๆ จากตัวแอปได้แบบไม่ต้องผ่านตัวคอม ก็สามารถทำได้เนาะและหลังจากที่ผมได้ลองตัดต่อผ่านแอปพลิเคชันของ Insta360 มาดูนะครับ นอกจากจะใช้ไฟล์วิดีโอที่ได้มาจากตัวกล้องโดยตรงได้แล้วนะครับ ที่ชอบเลยนะ คือเราสามารถเลือกไฟล์วิดีโอที่อยู่ในเครื่องของเราไปใช้งานร่วมกันได้อีกด้วยนะ คือเขาไม่ได้กีดกันเพียงแค่ใช้ไฟล์วิดีโอจาก Ace Pro เท่านั้นนะ คืออย่างคลิปนี้นะครับผมไปร่วมงานเปิดตัว Insta360 X4 มานะครับ ผมใช้ทั้งมือถือแล้วก็ Ace Pro ถ่ายสลับๆกันมานะครับ แล้วก็มาเลือกรวมผ่านในแอปนะครับ แล้วก็เลือกขนาดเป็นแนวตั้ง 9:16 คุมเวลาให้อยู่ภายใน 1 นาทีนะครับ ปรับแต่งซีนต่างๆ ต่ออีกหน่อย แล้วก็ได้คลิป final ออกมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้เลย นอกจากนี้นะครับในตัวแอปพลิเคชันเรายังสามารถเพิ่มความสร้างสรรค์และสีสันให้กับวิดีโอคอนเทนต์ของเราได้ผ่าน AI Warp นะครับ อย่างเช่นแนว Cyberpunk แบบนี้ Space แบบนี้ หรือแอนิเมชันแบบนี้นะครับ พอเอามารวมกันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งเราสามารถใช้ AI Warp ผ่านแอปพลิเคชันได้วันละ 3 คลิปเท่านั้นนะครับ เสียดายว่าไม่สามารถใช้ระบบนี้ผ่านตัว PC หรือบน Mac ได้นะครับ มาพูดถึงเรื่องที่ชอบกันอีกหน่อยนะครับ โอ้โห คลิปนี้ เนื้อหาแน่นๆนะ คือเรื่องจัดการความร้อนของ Insta360 Ace Pro นะครับ ตั้งแต่ผมใช้งานมานะ ไม่มีอาการ heat ให้เห็นเลยนะครับ ถามว่าเครื่องร้อนไหมก็ร้อนนะครับ แต่ว่าไม่ heat ถ่ายต่อเนื่องจนแบตหมดซะมากกว่านะครับ ภาพไม่หน่วงกระตุกให้เห็นใดๆเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ และตัวแบตเตอรี่นะ ผมเอาไปเที่ยวพัทยามาเนี่ย ถ่ายด้วย 4K 25p นะครับ เปิด Active HDR แล้วก็ AI Highlight Assistant ได้ชั่วโมงกว่าๆ ประมาณสัก 75 นาทีนะครับ หากปิดระบบ AI ไปเนี่ยก็จะประหยัดแบตได้มากขึ้นด้วยเช่นกันเนาะแต่ตัวกล้องก็สามารถถ่ายไปเสียบ power bank ไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ fast charge นะครับทำให้เราสามารถชาร์จประมาณ 22 นาทีนะครับ แบตก็จะอยู่ที่ประมาณ 80%ได้เนาะแล้วก็ชาร์จเต็ม 100%เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 46 นาทีนะครับ อีกเรื่องที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ นั่นคือภาพนิ่งของเขานะครับที่มีขนาดสูงถึง 48 ล้านพิกเซลนะครับด้วยสัดส่วนขนาด 4:3 แต่หากตั้งค่าถ่ายด้วยสัดส่วน 16:9 นะครับก็จะเหลือเพียงแค่ 36 ล้านพิกเซลเท่านั้น สามารถเลือกตั้งค่าถ่ายแบบ JPEG Pure Shot Pure Shot บวก RAW ไฟล์ได้ด้วยนะครับ มุมภาพนะครับก็จะเลือกได้เพียงแค่ Ultra Wide และก็ Dewarp เท่านั้น จากที่ได้ลองถ่ายมานะครับ ภาพนิ่งเนี่ยก็สามารถทำออกมาได้ดีเลยนะ เรื่องสุดท้ายก็คือไม้ Multi Mount ตัวนี้นะครับ ที่เป็นการ collab กันระหว่าง Insta360 แล้วก็ PGY Tech นะครับ ที่ช่วยให้เราใช้งานเป็นไม้เซลฟี่ได้ทั้งแบบสั้น และก็ยืดยาวออกมาได้ ปรับมาเป็นขาตั้งกล้องแบบ tripod ได้ หรือจะใช้แขวนเกี่ยวกับวัตถุต่างๆ รวมอยู่ในตัวเดียวกัน ก็จะทำให้เราสะดวกแล้วก็ยืดหยุ่นในการใช้ถ่ายทำได้นะครับ นอกจากนี้อุปกรณ์เสริมของ Insta360 Ace Pro ตัวนี้เนี่ยก็มีให้เราเลือกใช้งานได้อีกเพียบเลยนะครับ ยังไงไปลองเลือกให้เหมาะกับการใช้งานของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับ จบจากเรื่องที่ประทับใจไปแล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องข้อสังเกตกันบ้างดีกว่านะครับ นั่นคือเรื่องของ Pure Video Mode นะครับ ที่เราไม่สามารถปรับแต่งค่า Color Profile ได้ ซึ่งปรับได้เพียงแค่ค่าชดเชยแสง ค่า White Balance เท่านั้นนะครับ เพราะส่วนตัวผมชอบสี flat ซะมากกว่านะครับ ก็อาจจะลำบากในการเกรดแต่งสีได้เนาะ แต่ก็เหมือนกับกล้อง gimbal ตัวหนึ่งที่ผมมีเนาะ เวลาถ้าเราใช้โหมด Low Light นะครับ เราก็ไม่สามารถเลือกเป็น Log File ได้เหมือนกันนะครับ และ Ace Pro ตัวนี้นะครับ ก็จะเปิดปิดระบบกันสั่นในที่แสงน้อยได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเปิด Low Standard High ได้นะครับ และยังเห็นมีอาการ wobble ของภาพเวลาเดินอยู่บ้างนะครับ รวมถึงถ้าถ่ายในที่แสงน้อยมากๆ หรือหลากแสงสีจริงๆเนี่ยยังมีให้เห็นความเป็นวุ้นอยู่บ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ ถัดมาคือเรื่องระบบของ Active HDR นะครับ ส่วนตัวของผมนะครับ ดูไฟล์แล้วคิดว่าสีผิว Skin Tone อ่ะไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่นะครับ คือภาพรวมอ่ะทำออกมาได้ดีแล้วนะครับในการเก็บ Dynamic Range ต่างๆเนี่ย แต่ Skin Tone ผมคิดว่ามันไม่ได้จริงๆ อย่างซีนระหว่างที่ผมขับรถอยู่เนี่ย ฟ้าข้างนอกตัวรถนะครับเขาเก็บฟ้าให้ไม่ขาวโพลนได้ดีจริง แต่ดูที่สีผิวของผมสิมันดูแปลกๆอ่ะ ส่วนตัวของผมนะครับก็ชอบการถ่ายแบบปิดระบบ Active HDR ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าการที่เราถ่ายย้อนแสงไปอ่ะมันนอกจากมันจะมีความฟุ้งๆ สวยๆ แล้วเนี่ย skin tone ที่ได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันละมุนมากกว่าที่เราจะเปิดระบบนี้ไว้นะ และเรื่องถัดมานะครับนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่ได้มาเพียงแค่ก้อนเดียว จะบอกเลยว่าถ้าเราเอาออกไปถ่าย vlog ทั้งวันแบบนี้เนี่ยไม่พอแน่นอนนะครับ แต่ว่ายังโชคดีที่เราสามารถเสียบ power bank ไปถ่ายไปด้วยได้นะครับ ผ่านช่อง USB-C ของเขา อีกเรื่องเลยนะครับสำหรับการใช้ Gesture Control นะครับ เอาจริงๆ มันสะดวกนะ แต่ว่าพอใช้งานจริงๆ แล้วเนี่ย เวลาที่เราถ่ายทำแบบนี้เนี่ยมือของผมมันก็จะออกอาการอะไรไปเรื่อย มันก็จะทำให้ Gesture Control เนี่ยทำงานได้ และผมเคยเจอมากับตัวแล้ว ก็เลยทำให้ผมปิดระบบนี้ไปนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่กล้องจะหยุดบันทึกไประหว่างที่เราพูดใช้มือแบบนี้ได้นะครับ แต่ตอนที่ผมไปเล่นน้ำนะครับ ผมเปิดไว้เพื่อที่จะสั่งถ่ายรูประหว่างถ่ายวิดีโอไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับสำหรับ voice control หรือว่าคำสั่งเสียงนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันดีนะ เพราะว่าปุ่มชัตเตอร์ของเขาเนี่ยแล้วก็ปุ่ม power ค่อนข้างที่จะกดยากนะครับ แต่คำสั่งเสียงเนี่ยเวลาที่เราใช้ใน environment ที่มีเสียงดัง ๆ หรือว่าในรถที่ว่าผมเปิดวิทยุอยู่ แล้วผมสั่ง voice control ไป มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยและข้อสังเกตเรื่องสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องระบบการบันทึกไฟล์ของเขานะครับ จะมีอาการหน่วงเขียนไฟล์ตอนเรากดบันทึกวิดีโอเสร็จแล้วอ่ะจะไม่สามารถกดบันทึกไฟล์ใหม่ หรือว่าปรับแต่งตั้งค่าต่อเนื่องได้ทันทีนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งรอให้ไอคอนวงกลม process ทางด้านซ้ายบนนะครับ หมุนเสร็จครบรอบไปก่อน ยิ่งถ่ายนานก็จะยิ่งหน่วงนานด้วยนะครับ คือบางทีมันอาจจะทำให้เราเสียโอกาสในการที่จะถ่ายช็อตต่อเนื่องนะเดี๋ยวนั้นหรือภาพตอน moment นั้นๆ ที่เรากดบันทึกไปแล้วอ่ะออกไปได้เลยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวกล้อง Action Cam Insta360 Ace Pro ตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมได้เอาออกไปใช้มาเป็นเวลา 1 เดือนนะครับกล้องตัวนี้ก็เปลี่ยนความคิดเห็นในอดีตของผมกับกล้อง Action Cam ไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยเนาะผมรู้สึกว่าสนุกกับการใช้งานในการถ่ายทำวิดีโอถ่าย Vlog ต่างๆ Daily Use ต่างๆ แบบนี้ได้เลยนะครับได้ไฟล์ที่น่าประทับใจแล้วก็เอาไปใช้งานต่อได้แบบสะดวก แล้วยังเพิ่มสีสันให้กับคอนเทนต์ของเราได้อีกด้วยนะครับผมก็เอาประสบการณ์ต่างๆ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนที่กำลังสนใจกล้อง Insta360 Ace Pro ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Big Camera ทุกสาขา หรือช่องทางออนไลน์ก็สามารถทำได้นะ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์รายละเอียดไว้ให้ใน description ใต้วิดีโอนี้นะครับ และคลิปนี้นะครับขอขอบคุณทาง Infinity Plus Trading นะครับที่เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายกล้อง Insta360 ในประเทศไทยนะครับได้ส่งกล้อง Insta360 Ace Pro พร้อมอุปกรณ์ต่างๆมาให้ผมทดลองใช้งานจริงและรีวิวอย่างตรงไปตรงมาในคลิปนี้ด้วยนะครับและหากใครที่ยังลังเลอยู่นะครับหลังจากคลิปนี้ผมยังมีคลิปเปรียบเทียบความรู้สึกการใช้งานของ Insta360 Ace Pro ตัวนี้กับ DJI Osmo Pocket 3 มาด้วยนะครับ รวมไปถึงคลิปวิดีโอ Vlog ท่องเที่ยวพัทยา 2 วัน 1 คืน ที่ถ่ายด้วย Insta360 Ace Pro ตัวนี้มาด้วยเช่นกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BankBlue ช่องนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคอนเทนต์ของช่องเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
땐 미 전화하지 않았었던 지난 나의 다리 들어볼래? Wanna hear it. 우리 평생을 약속하자던 갑작스런 너의 proposal. No, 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 I don't wanna hear it. Oh baby, I dived into all into you. You must do the same or you're not in it. 넌 모든 걸 다 내게 줬단 듯이 I get up on it and do. Get up on it and do. My channel's thriving on its own. It's easy on my. Get a little grip of my yeah. Get a little grip of my ooh. I'm shining without you, so bright, baby, so bright. Focus on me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 . Eh, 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 eh.